สเตโกซอรัสเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่มีลักษณะเด่นที่เป็นที่รู้จักกันดีที่สุดในกลุ่มไดโนเสาร์กินพืช สเตโกซอรัสมีชีวิตอยู่ช่วงปลายยุคจูราสสิกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีที่แล้ว ลักษณะเฉพาะของสเตโกซอรัส หนึ่ง กระดูกบนหลังทำให้ลักษณะเด่นที่ทำให้สเตโกซอรัสเป็นที่รู้จักคือแผ่นกระดูกขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ตามแนวหลัง ซึ่งเชื่อว่ามีบทบาทในการป้องกันจากนักล่าและอาจมีบทบาทในการควบคุมของอุณหภูมิในร่างกาย สอง หางที่มีหนาม สเตโกซอรัสมีหางที่แข็งแรงพร้อมกับหนามขนาดใหญ่ที่ใช้ในการป้องกันตัว สาม ขนาดสเตโกซอรัสมีขนาดประมาณ เก้า เมตร หรือ สามสิบ ฟุต และมีน้ำหนักประมาณ สี่ถึงเจ็ด ตัน กะโหลกที่เล็กเมื่อเปรียบเทียบกับร่างกาย มีฟันเหมาะสำหรับการกินพืช พฤติกรรมและระบบการอยู่รอดนั้น กินพืชเป็นหลัก ชอบกินพืชใบอ่อน และพืชราบ โดยส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในป่า การอยู่กันเป็นฝูง การศึกษาแสดงให้เห็นว่าสเตโกซอรัสอาจอยู่ในกลุ่มหรือฝูง เพื่อให้มีการป้องกันซึ่งกันและกันจากนักล่า สเตโกซอรัสถูกค้นพบครั้งแรกในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยนักบรรพชีวิทยา ชื่อโอทเนียล ชามาร์ต ซึ่งถือเป็นไดโนเสาร์ที่เป็นที่รู้จักในวรรณกรรมวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมยอดนิยม